สวัสดีจ้าพี่น้อง มีหลายๆคนอันเพิ่นถามเข้ามาพี่น้องเกี่ยวกับระบบสปริงเกอร์เนาะมื้อนี้เฮาก็สิพาพี่น้องมาย่างเบิ่งจ้าว่าเฮาติดตั้งจั่งใดพี่น้องวางท่อจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ เอาคร่าวๆพอเข้าใจแล้วพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิพาย่างเบิ่งเด้อ เริ่มต้นด้วยตัวแรกเลยพี่น้องสิเป็นไดจ้าไดตัวนี้เป็นได แปดจุดห้า แอมป์พี่น้อง ความเร็วรอบเพิ่นก็สิอยู่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีเนาะ มันก็สิดูดน้ำขึ้นจากห้วยเลยจ้าพี่น้องตัวนี้ โดยตรงเลย น้ำบ่อึดจ้าพี่น้อง ดูดขึ้นมาได้ขี้เป็ดพร้อม พู้นแหละ ม่วนกุบอยู่ อันนี้เฮาก็สิต่อไปพี่น้อง เฮาสิใส่ท่อขนาดสองนิ้วเนาะ ต่อเป็นสายเมนไปเลยจ้ะ ปาล์มร้อยห้าสิบต้นเฮาใส่ไดทั้งหมดสองโตเด้อพี่น้อง เพราะว่าถ้าเป็นตัวเดียวกำลังส่งเพิ่นสิบ่ฮอดเนาะ ส่วนอ่า ตรงนี้สิเป็นท่อสี่หุ่นเด้อพี่น้องเด้อ ตรงท่อที่ใส่สปริงเกอร์แล้วก็เป็นท่อย่อยๆเนาะ ที่เฮาฝังไปในดินก็สิเป็นท่อสี่หุ่นเด้อจ้ะ ไดตัวแรกนี่ก็สิแห้งอยู่พี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ได้หดหลายเนาะ เป็นปาล์มบ่กี่ต้นดอกพี่น้อง ยี่สิบสามสิบต้น นอกนั้นก็เป็นต้นพะยูงเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบัดนี้เฮาสิพาไปเบิ่งอันไดตัวที่สองเด้อ ตัวนี้ค่อนข้างสิหนักอยู่พี่น้อง เพราะว่า ปาล์มมันหลายต้นพี่น้องทางนี้ ประมาณร้อยยี่สิบประมาณนี้แหละ ตัวนี้เพิ่นสิเป็นบาดาลเด้อพี่น้อง สิบ่ได้ดูดจากห้วยคือเมื่อกี้นี่ อันนี้เป็นน้ำใต้ดินจ้า ตัวใดก็เป็นตัวเดียวกันเลยจ้า ราคาก็สิอยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนี่ล่ะพี่น้องตัวนี้นะ การปลูกปาล์มครึ่งหลังนี่พี่น้อง เฮาสิปลูกเป็นแถวละหกจ้า แถวละหกสับวางแถวละเจ็ด ปลูกเป็นเก้าคูณเก้าเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เฮาสิมาเบิ่งการวางท่อ เฮาสิวางแบบใดเนาะจ้ะเนาะ สายเมนเฮาก็สิมีสามท่อพี่น้อง นี่ท่อหนึ่งเด้อ อยู่ขอบเลยจ้า แล้วเฮาก็สิย่างไปเบิ่งท่อที่สองพี่น้อง ปาล์มแถวนี้มันมีทั้งหมดหกต้นเนาะ เนี่ย หนึ่ง สอง อ่า สาม เนี่ยพี่น้องสายเมน เส้นที่สองอยู่นี่จ้า อยู่ต้นที่สามอยู่กลางสวนนี่ล่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็สิมีสองวาล์ว แถวนี้ เดี๋ยวเราจั่งสิมาเบิ่งว่าสองวาล์วนี่เพิ่นทำหน้าที่อิหยังพี่น้อง เดี๋ยวเราสิพาย่างไปเบิ่ง เอ่อ ท่อเมนท่อที่สามเนาะ ก็นับอีกสามต้นพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม อยู่ขอบสุดเลยจ้ะ อันนี้คือท่อเมน หลักๆเพิ่นก็สิมีสามท่อนี่ล่ะพี่น้อง ที่เป็นท่อสองนิ้วเนาะ เสร็จจาก เอ่อ ท่อเมนสามท่อนี่ก็คือเป็นท่อย่อยเนาะทีนี้ ท่อย่อยเพิ่นก็สิอันเป็นท่อสี่หุ่นพี่น้องบาดนี้ ก็สิฝังลงดินจ้า ฝังแนวนอน ฝังไปเลยพี่น้อง ฝังข้างเดียวกันเลยจ้าทุกแถว ข้างขวาเนาะ ส่วนข้างซ้ายเพิ่นสิเป็นท่อลอยพี่น้อง ต่อมาจากทางขวานี่แหละจ้า นี่ ส่วนทางขวาเพิ่นก็จะ อ่า เป็นท่อที่ฝังดินไว้เนาะ กันงัวควายมาเหยียบพี่น้อง กันรถเหยียบจ้า ส่วนอันนี้ก็คือท่อเมนท่อกลางพี่น้อง ท่อที่สอง เฮาก็สิแยกเป็นท่อย่อยอีกสองเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันมีต้นปาล์มอยู่สองข้างบ่พี่น้อง มันสิบ่คือสายเมนอันอยู่ขอบเนาะ มันสิมีข้างเดียว เฮาก็เลยต้องแยกเป็นท่อสี่หุ่นนี่สองข้าง เอาไว้เปิดข้างซ้ายกับข้างขวาเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้า นี่คือท่อย่อยที่เฮาฝังดินไว้พี่น้อง ข้างขวาจ้า ย่างไปทางซ้ายพี่น้อง มันสิเป็นท่อที่เฮาต่อมาจากทางทางนั้นเด้อพี่น้องเด้อ ตรงนี้เพิ่นสิบ่ได้ติดดินนะจ้า เพิ่นสิลอยอยู่จั่งซี้ล่ะ เฮาก็เอาเชือกมัดไว้กับง่าปาล์มก็ได้พี่น้อง ยามตัดหญ้ามันสิได้บ่ตัดง่ายๆเนาะ อ่า ส่วนอุปกรณ์ที่เราสิซื้อมีหยังแหน่พี่น้องก็คือ มีข้อต่อนี่จ้า ข้อต่อแบบนี้ตัวละสิบบาทพี่น้อง ใส่ต้นละอันจ้า อ่า แล้วก็มีแบบโค้งๆพี่น้อง ข้อต่อแบบโค้งๆจ้า อันนี้ก็คือใส่ทั้งหมดต้นหนึ่งสิใส่สามอันพี่น้อง อันงอๆนี่ใส่สามอันเด้อ แล้วก็มีอันที่มันต่อกับสปริงเกอร์เนาะพี่น้องเป็นหัวเกลียวจ้า อันสุดท้ายก็คือสปริงเกอร์พี่น้อง หัวสปริงเกอร์หัวละสิบกว่าบาทนี่ละจ้า งบประมาณที่ใช้ไปทั้งเบิดก็ประมาณห้าหมื่นบาทพี่น้อง เตรียมเงินไว้เลยเด้อ ผู้ใดคิดอยากสิติดตั้งระบบน้ำพี่น้อง ประมาณนี้แหละ ห้าหมื่นบาท บ่เกินนี้ดอกพี่น้อง
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ